พรีออเดอร์สิทธิ์ขั้นสูงเมื่อเติมแล้วรับเลยกล่องดวงใจชุดสิทธิ์ขั้นสูงผู้หญิง skin กระบะ skin กระทะและขั้นห้าสิบขั้นมันถึงศุกร์กลับมาอีกครั้งเข้าเล่นให้ครบตามกำหนดรับกล่อง skin ปืนไปเลยทั้งวันจันทร์ถึงวันศุกร์หมดเขตวันที่สองตุลาคมนี้
เล่นแล้วทุกคนอาจจะเจอแรงแดงทั้งตีนี่
ได้เลยละทุกคน อันนี้อันนี้คือตาแรกนะครับนี่นี่นี่
เล่นเล่นตาเดียวพอละ ตาเดียว
มาตอนนี้ผมมากับกายนะ แล้วก็เอ่อน้องในทีม ดี เอ็กซ์ นะครับ อันนี้คือตาแรกที่สุ่มเจอกันนะ แล้วแบบคือสุ่มเจอกันสามตา
ไปวะ
คือตอนเนี้ยทุกคนยังไม่รู้นะว่าสุ่มเจอใครเอ้ยรู้แล้วรู้แล้ว
อี เอ็กซ์
เอ้ย
ไม่กายนะเหรอเจอกายกายนะเหรอวะ
เอ้ย เฮ้ยเขารู้จักกายนะเขาไม่รู้จักผมอะทุกคน อ้าวยิงแล้ว
ใครวะไอ้ไอ้กายเหรอเจอไอ้กายเหรอ
เอ้ยเอ้ยเจอไอ้กาย
ใช่ป่ะเธอ
ตอนนี้ทุกคนเหมือนจะรู้แล้วนะครับว่าเจอนักแข่งนะ มาดูมาดูพี่เขาทำไงต่อ เอ้ยเรียบร้อยโดนระเบิดมือผม <laughs> โดนระเบิดผม เรียบร้อยเบคอนเค้กไอระเบิดมืออย่างช่ำบอกเลย เอ้ยเอ้ยดูพี่เขานะ แต่ว่าพี่เขาเล่นเล่น เอ็ม ห้าร้อยงานหัวเก่งอยู่นะ เอ้ยเรียบร้อย เอ็ม ห้าร้อย เรียบร้อย ดูนะดูนะ โอ้โห งานหัวทุกคน เอ้ยตอนนี้รู้สึกน่าจะเหลือผมด้วยนะ นี่นี่ระเบิดผม เรียบร้อย
โอ้แม่นเกิน
อ้ายเอาเรื่องเอ้ยผม
เบคอน
เบคอนเบคอนนี่นี่เริ่มเริ่มเรียกชื่อผมแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ถึงกับสอนหายใจ
มันตีแข่งนี่มันนักแข่งนะนี่ใช่ป่ะเธอ นี่มันเกมพวกนักแข่งนี่ เพราะว่าทุกคน
ถอนละ
เจอนักแข่งวะทุกคน เจอทั้งกายนะทั้งรีเจนทั้งโอเบคอนโอ
โอ
เยอะแยะเลยโอ้เกิน
้ โอ้
โอ้มาไวยังวะ
เรียบร้อยล้มหนึ่ง ล้มสองเป็นลายต่อไป
มันไม่ให้โอกาสเลยทุกคนวินเนี้ยไอ้ชิบหายเอ้ย
<laughs> เกาคิ้วเลยทุกคนพี่เขาเกาคิ้วเลยวะ เรียบร้อย หัวแตก
ละ
สองศูนย์
อร่อยนะดูแล้วแต่จะช่ำอ่ะ
เฮ้ยเบคอนอร่อยเปล่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เบคอนอร่อยเปล่า เฮ้ยงานหัวไปเอาเรื่อง
เอาละ
ระเบิดผมมาละ เฮ้ยไม่โดนว่ะ ไม่แล้วระเบิดผมไม่โดนถึงว่าทำไมโยนไม่โดนหลบอยู่หลังกล่อง เรียบร้อยล้มหนึ่งฮะ มาดูมาดูพี่เขาน่าจะกายล้มนะ ใช่ปะ เฮ้ยเอาดิรู้จักเค้กไอหรือเปล่า ซ้ำ <laughs> ซ้ำศพซ้ำศพเอาชัวร์
Okay.
อย่ายอมแพ้เขา
<laughs>
เขามากันเป็นตี้อ่ะโอ้โหทุกคน
เรียบร้อย <laughs>
เขาเซตตี้เขามาทุกคนเขาไม่ได้เซตตี้เรามา <laughs> สู้เขาไม่ได้หรอก
อันนี้จริงอันนี้จริงผมก็ไม่ได้เซตตี้นะทุกคน คือแบบ ตี้แบบเออเชิญใครใครเข้ามาก็เล่นอะไรเงี้ยแล้วคือมันมันว่างกันหลายคนน่าจะช่วงนั้น ว่างกันสามสี่คน อ่าตึงไปอีกครับตึงไปอีกครับ เรียบร้อย เต็งตั้งธงให้เห็นกันทั้งตี้ครับบอกเลย แต่ไม่ยิงนะแต่แต่ผมไม่ยิงนะวิ่งวิ่งตามอย่างเดียวนะ <laughs>
<laughs>
อันนี้อันนี้คุยกับกายว่าเดี๋ยวจะไปต่อยทีละคนดีไหมอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีน้องไปต่อยอ่ะจบเลย เนี่ยเนี่ยมันมีน้องไปต่อยอ่ะ
มันสู้ไม่ได้แหละไอ้ชิบหายนักแข่งทั้งนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้
มาแล้วทุกคน
ตอนนี้ติดตี้นักตี้นักแข่งทั้งนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินขนมชิวพี่เขากินขนมชิว
แต่นักแข่งทั้งนั้นทุกคน
ถ้าจิตใจเราสะอาด น้ำไม่ต้องอาบ
เจอมาอีกแล้วกูเจอมาอีกแล้วไอ้ชิบหายเอ้ย
<laughs> ไอชิบหายเอ้ย
เจอมาอีกแล้วเนี่ย
ชอบพี่เขาพูดอะไอชิบหายเอ้ยชิบหายเอ้ย งานหัว นี่พี่เขางัดหัวอย่างช่ำเลยนะ เอ็ม ห้าร้อย นี่เป็นไง
ดาวสองดาวสอง
ผมนี่งงเลยเฮ้ยทำไมล้มกันวะตอนจังหวะผมดันเนี่ยเนี่ยผมดันมาแล้ว เห็นผมละแต่ไม่ได้กินผมหรอก
เซตระเบิดสูตรมันเซตระเบิดสูตร
เรียบร้อยโดนระเบิดมือผม ไอ้บ้าเอ้ย
เซตระเบิดอ่ะ
เออไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เรียบร้อย ทุบไวมาก มันมันอยู่ข้างบนไงเรายิงไม่ได้หรอก
มาเล่นแบบปกติของพวกผมนี่แหละแต่ว่าผมสุ่มมาเจอไงแล้วก็สุ่มเจอเรื่อยๆเลยทีนี้
สู้พี่สู้ไม่ได้ครับ
<laughs> ยังฮา
รู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหม
เอ็ม พี ไฟ ระยะแปดแสนเมตร เรียบร้อยล้ม เรียบร้อย ที เอ็กซ์ Regen เอ้ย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 
โอ้ยตกลงมาดาวโอ้ท่อว่ะ แม่งจะเก็บไอวอลแม่งหายไปหายไปไหนไม่รู้
อ่าเรียบร้อย <laughs> เขาย่อทำอะไร
ร้อย
แจ๋ว
เขาย่อทำอะไร เอ้
ก็
ย
แอร์ใหญ่นะจ๊ะ
<laughs>
ไม่ต้องห่วงหมวกหลุดทุกรอบ
นี่นะครับ จังหวะผมจะเปิดหัว
แต่ว่าจะไม่
ไม่ต้องใส่เกาะไม่ได้ไม่ต้องซื้อเกาะละแต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อเกาะ
อุ๊ยนะเจ็บนะเปิดผมนัดแรกเข้าหัวเลยด้วยตัว
<laughs> เปิดหัวเม็ดเดียว โดนเม็ดเดียว
ดี ดีดีล้มอ่ะ
เรียบร้อยล้มหนึ่ง
ล้มลงข้างบนยิงได้ปะ
ตอนนี้ เอ เค บี เอส Farmers
เขาก็มี
โดนด้านหลังแล้ว หลังล้มไปครับผม
โอ
เรียบร้อย
้
<laughs>
เฮ้ย
เอาที่หนึ่งไปเถอะ
ขอบคุณสัปดาห์ยี่สิบดวงครับผม
หมดตีดูนะครับสังเกตเจ็ดที
ใช่มันโหดไหมมันโหดอยู่แล้ว
แฟนแคท เรียบร้อย โดนระเบิดมือผม โอ้โห ยิงไม่โดน โอ้โห เสียดายเลย
เดี๋ยววิ่งไป
เรียบร้อย ใครล้มระเบิดผมอีก
อุ้ย ไม่โดน
<laughs> มีคนล้มระเบิดผมอีกแล้วนะทุกคน
วิ่งขึ้นมาแบบยิงมันไม่ได้เลยไอ้บ้าเออ
<laughs> นี่นี่นี่คนนี้ก็จะเดินโดนระเบิดผมอีกเหมือนกัน
<laughs> เจอตี้นี้อีกแล้วไอ้บ้า
แต่ว่า แต่ว่ากายนะเรา กายนะเราโดนเปิดหัว
ไม่มีใครเล่น
<laughs> นี่นี่นี่ยิงต่อยิงต่อ
เดี๋ยวมันก็เจอตี้นี้ตลอดแหละเพราะว่ามันมันดึกแล้ว
เออเบิ่งเบิ่งลองให้หัวใจมัน
ตี
ย่อๆให้หัวใจมัน
ตูม
เรียบร้อย
ไวปะ
<laughs> จบเกมสองนะฮะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
triple kill เค้กไอ
เกมหน้าไม่เอาแล้วนะ
เออ ไปหาที่แรงแดงเล่นละ เจอยังไงก็เจอร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นไงกูว่าละ ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเจอเจออีกแล้ว
อะไรวะเจออีกแล้วมาสาม
<laughs>
บอกมาแล้วยังไงก็เจอยังไงก็เจอ
ในเลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่ <laughs> ในเลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่
ดูประวัติเขาหน่อยพี่ดูทำไมอ่ะ แฟนพี่ก็แข่งโปรลีกเหรอครับใช่ใช่
โอ้
แหม แกมือ แกมือว่ะ
มา
เปิดหัว เรียบร้อยล้ม เอ็ม ห้าร้อยงั้นหัว
โอ้ ไม่รู้อ่ะ
นี่นะครับ ระเบิดสูตรเค้กไอมาแล้ว เค้กไอ วี เอส อาร์ ไอ พี
เดียวอีกแล้วนัดเดียวอีกแล้วคนละนัด
ระเบิดสูตร ยู เอส พี งั้นหัวเรียบร้อย
โอ้ไม่ซื้อระเบิดมาเลยอ่ะ
<laughs>
ไอ้บ้าเออ
เออบ่นกันละบ่นกันละ
เอาแล้วดิ
บ่นบ่นจังเลยอ่ะ
<laughs> ขนาดพี่เขายังบอกว่าบ่นเลย
พี่รู้พี่รู้จักครับผมพี่รู้พี่รู้จัก ทำไมพี่จะไม่รู้จักพี่ก็รู้จักอ่ะพี่ก็รู้จักอยู่
ไหม
มึงบอกกูกดทำไม ก็เดี๋ยวกูตาหน้ากูพาไปเล่นดีๆธรรมดาแล้ว
โอ้กูท่อสองคนนี้เถียงกันวะโอ้ไปแล้วนะตาหน้าไปแล้วนะไม่เล่นแล้วนะ
<laughs> หัวร้อนหัวร้อน
เถียงกันสองคนนี้เถียงกัน
ไม่ได้หัวร้อนมาแพ้หัวร้อนมาสองคนนี้เถียงกันอะดูทรงแล้ว
เจอก็เจอไปเถอะไม่เป็นไร
มันเจาะไอวอลลงมาจ้าเอ๋ยังไงยังไงโอ้โหเม็ดเดียวล้มดีเซิร์ตช่วยชีวิต เรียบร้อย เอ้ยไกลนะโดด โดดงั้นหัวเลย เรียบร้อยโดนดีเซิร์ต นี่นะครับรอดูระเบิดสูตร Cake XI บุ๊บ <laughs> เกือบล้มสองอ่ะ เกือบล้มสองจะได้
มันโยนคนระเบิดมา
ผมบอกเลยใครเล่นระเบิดเหมือนมีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะแผ่นเนี้ย สองหนึ่งยังไงครับ โอ้โหเรียบร้อย
โอ้มันชุบตอนไหนวะ บ้าเอ้ย
<laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
เขาเล่นในคอม รู้ยังไงเขาเล่นในคอมเขาเล่นในโทรศัพท์ครับผม
เออเขาเล่นในโทรศัพท์กันทั้งนั้นแหละ
บางคนเขาเล่นในโทรศัพท์นะ
ขนาด
ที่รู้จักเขา
คานอ่ะ โดนโดนยิงด้านข้างนะฮะ ร้อย เรียบร้อยโอ้โหงงละจะเชียร์ทีมใครดีวะเนี่ย เออ <laughs> ถึงกับตะโกน
ตีลังกาใส่
ครับสองหนึ่งไม่ถือว่าลุม ยังไงฮะจังหวะนี้
ใส่ให้เราก่อน
ระหว่างไกลนะ
เราเป็นตัวแดงมันดีมากเลยตานี่นะ
กับอาร์ ไอพี
ความบังหมู่บ้านเลยตอน
มาแล้วไกลนะโดดไปโอ้เรียบร้อยมีไอวอลขวางไว้เป้ง
ไปตั้งให้รู้ไว้
โอ
เรียบร้อย
้แม่งตั้งไอบอลหลบแม่งเล่นดีเกินตั้งไอบอลกันไว้
<laughs>
โอ้ยพอกันสามรอบแล้วชนะสองรอบ
แม่งโดดยิงไม่ได้ เพลงดังมากเพลงอะไรดังอ่ะเพลงอะไรเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ตานี้ทุกคน
เปิดเพลงนะครับผม
ตานี้เค้กไอเค้กไอ on fire ระเบิดเนี่ยผมบอกเลย สี่ วี สี่ ผมเล่นแต่ระเบิด
ไปเมื่อยก็จะยัง
แต่ไม่ได้หมายความว่าผมเล่นปืนอื่นไม่เป็นนะปืนอื่นผมก็งานหัวอยู่นะทุกคนแต่คือเล่นระเบิดแล้วมัน
เขาเล่นผมอ่ะต้องเล่น
คือเราไม่จำเป็นถ้าเล่นระเบิดอะเราจะไม่เสียเลือดเลยนะทุกคน
แคมป์บนบ้านก็ไม่ได้นะ แคมป์บนบ้านก็โดนระเบิด
ดาว
เออแคมป์บนบ้านก็โดนระเบิดครับพี่
เลย
มาดูกันว่าพี่เขาจะเล่นยังไง
ขนาดแค่นี้สองดาว
ไหนครับจังหวะนี้
อุ้ยระเบิดอันนี้ไม่เกี่ยวอีกแฮะ
ตุ้ม โดนนิดเดียวอ่ะ เอาละกายหน้าโดดลงมาอย่างนี้เรียบร้อย
ไม่โดนหัวไม่ตายวะ
กายหน้าโดนซ้ำแต่อะไรแดงๆครับผมบอกเลยจังหวะนี้ตุ้ม
แม่งระเบิดอีกแล้ว
<laughs>
ตีนี้เซ็ตระเบิดเก่งเกิน
เค้กไอระเบิดมือ
นี่โดนแต่ระเบิด
เค้กไอระเบิดมือ เดี๋ยวดูฮะดูระเบิดเค้กไอฮะ ตูม
เรียบร้อย <laughs>
เจ็บยังนี่
โอ้
ระเบิดเรื่องบัดเดียวตายเลยแหม
<laughs>
เปิดเก่งเกินสามตาติดแล้วที่ตึง
เรียบร้อยทุกคน
ก็ตี้นักแข่งไงครับ
เจ้า
<laughs> ตี้เขาตี้นักแข่งไง
อันนี้ก็ไม่
ไม่ได้หรอก
ก็จบ เท่านี้นะทุกคนก็คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาแบบว่ามาดูถูกหรือมาอะไรนะคือผมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่ามุมมองของฝ่ายตรงข้ามที่สุ่มมาเจอนักแข่งหรือว่าสุ่มมาเวลาโดนระเบิดสูตรเนี่ยเขาจะพูดกันยังไงเป็นเสียงเดียวกันแล้วอันนี้ก็คือสามสามตาติดคือก็สุ่มเจอพี่เขานะมันก็เลยแบบว่าเออโอเคผมขอเอาคลิปพี่เขามาให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับผมนะอันนี้ไม่ได้มีไม่ได้มีเจตนาเจตนาจะว่าว่าพี่เขาไม่เก่งหรืออะไรนะนะครับผม
เขามากันเป็นตี้เลย
<laughs> อันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะสื่อทางนั้นนะครับผมว่าผมรู้ว่าทุกคนมีฝีมืออยู่แล้วแต่คือด้วยว่าทีมผมมันมีแต่นักแข่งด้วยนะครับผมก็เลยมันก็เลยเออเล่นก็เลยเข้มนิดหน่อยนะครับผมก็ เอาเป็นว่าดูคลิปนี้ขำๆกันแล้วกันนะฮะอย่าดราม่ากันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ